เพราะอะไรรู้ไหมครับ ประตูตก ประตูตกก็เลยทำให้ กลอนไม่สามารถล็อกได้ เราเลยต้องยก เรามาแก้กัน ดูสภาพประตูนะครับ ถ้าสังเกตเห็นไหมครับ ฝั่งเนี้ย เบียดขอบ แล้วมาโบ ข้างบนนี่ห่าง เดี๋ยวผมจะแก้โดยวิธีการ ถอดตัวล่างออกนะครับ เดี๋ยวขอถอดแป๊บหนึ่ง หลังจากที่ผม ถอดน็อตตัวล่างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไปหากระดาษมา ก็หนาระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอากระดาษใส่เข้าไป ข้างในนี้ นี่ เอากระดาษเสริมเข้าไป แล้วก็ ขันน็อต เดี๋ยวขอขันน็อตแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมเอากระดาษ รองเข้าไปแล้ว ผมก็ไขน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม โดยที่ผมพบว่า มีน็อตตัวหนึ่ง คือตัวนี้ มันหวาน ผมก็เลยเปลี่ยนน็อตให้มันยาวขึ้นกว่าเดิม และอัดเข้าไป เรามาดูผลลัพธ์กัน ก็จากเมื่อกี้นะครับ ที่ผมได้เสริมกระดาษเข้าไปแล้ว เรามาดูกันว่ามันช่วยได้ไหม เป๊ะครับ พอดีเลย เห็นไหมเสริมกระดาษเข้าไป เรียบร้อย โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเยอะ มันมีวิธีแก้หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายและเร็ว โดยการเพิ่มกระดาษพับกระดาษเข้าไปเสริมท้ายดันขึ้นมา ลองมาดูที่ร่องนะครับ ถ้าสังเกตปุ๊บ ร่องเห็นไหมครับนี่ อยากให้ดูด้านข้างช่างช่างภาพช่างภาพทางนี้ นี่เห็นไหมครับ เป็นไงครับ มันยกระดับมาปุ๊บ ตรงเนี้ย เป็นร่องแทบจะเสมอกันเลยใช้คำว่าแทบจะเสมอดีกว่าครับ ก็นะเป็นอีกหนึ่งวิธีเก็บความรู้เล็กๆ ที่ใครๆก็ทำได้ ผมทำได้คุณก็ทำได้ ซ่อมประตูง่ายๆไม่ต้องไปใส ไม่ต้องไปเจาะอะไรเพิ่มนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ ขอบคุณครับ